เมืองหนังโนรา อู่นาข้าว พราวน้ำตก แหล่งนกน้ำ ทะเลสาบงาม เขาอกทะลุ น้ำพุร้อน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดพัทลุง เมืองเก่าแก่โบราณเมืองหนึ่งในภาคใต้ของประเทศไทย ได้ชื่อว่าเป็นเมืองขุนเขาอกทะลุ
การเดินทางจะใช้เป็นรถส่วนตัว เราจะเดินทางกันโดยประมาณ สามชั่วโมงยี่สิบสอง นาทีค่ะ โดยใช้ถนนหมายเลข สี่สิบเอ็ด ในการเดินทาง เริ่มจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี เราจะผ่านจังหวัดนครศรีธรรมราช ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปถึงจังหวัดพัทลุงค่ะ และสถานที่แรกที่เราจะไปนั่นก็คือ สะพานเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่าสะพานเอกชัยนั่นเองค่ะ เราไปชมกันเลย
นั่นแหละ สวัสดีนะคะพบกับน้องครีมค่ะ หรือไกด์ครีมนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะจะมาบอกเกี่ยวกับ เนี่ยค่ะข้างหลังสะพานเอกชัยนั่นเองค่ะ เดิมชื่อว่าชื่อที่ยาวๆนะคะ ก็คือชื่อ สะพานเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา หรือเรียกสั้นๆว่าสะพานเอกชัยนะคะ เดิมนะคะ ชาวบ้านเคยบอกว่าสะพานนี้นะคะ เป็นสะพานถนนลูกรังที่มีน้ำขังมากๆค่ะ จึงต้องปิดการซ่อมแซมอยู่บ่อยๆนะคะ ชาวบ้านนะคะก็เลยช่วยกันสร้างสะพานนี้ขึ้นมา จนกระทั่งวันหนึ่งนะคะ มีนักร้องดังที่ชื่อว่า เอ๊ะ นักร้องดังคนนั้นก็คือ เอกชัยศรีวิชัยนั่นเองค่ะ ช่วยมา ระดมทุนสร้างสะพานค่ะ เนื่องจากเขาไป ทำคอนเสิร์ตนะคะ ช่วยระดมสร้างสะพานนี้ขึ้นมาค่ะ เขาก็เลยชาวบ้านแถวเนี้ยนะคะ ก็เลยเรียกสะพานนี้ว่าสะพานเอกชัยนั่นเองค่ะ สะพานนี้นะคะ เป็นสะพานที่มีสถิติที่ยาวที่สุดของจังหวัดพัทลุงและยาวที่สุดของประเทศไทยได้เลยค่ะ เพราะว่า สะพานนี้นะคะ มีความสวยงามอารามตา มีจุดทิวทัศน์บริเวณรอบๆที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของควายน้ำนก และอีกอย่างนะคะ มีแอบกระซิบมาค่ะว่ามีบ้านแฝดที่ ต้องน่าจับตาดูค่ะ เพราะว่าสวยงามค่ะ และใครที่มาพัทลุงนะคะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ กับการที่ได้มาที่นี่ค่ะ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งนะคะ ของจังหวัดพัทลุงค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งนะคะ บริเวณสะพานนะคะ ขึ้นไปจอดรถได้และถ่ายรูปได้ค่ะ บริเวณข้างหลังก็จะมีพวกทิวทัศน์เป็นควายน้ำซึ่งเมียบอกนะคะ เพราะว่า ควายน้ำนะคะเป็นสิ่งที่ชาวพัทลุงนะคะสืบทอดต่อกันมากว่า สองร้อย ปีแล้วค่ะ สะพานนี้นะคะ สวยมากจริงๆค่ะ ใครไม่เชื่อนะคะ ถ้ามาพัทลุงนะคะ อย่าลืมพลาดมากันที่สะพานเอกชัย หรือว่าสะพานเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาค่ะ เดี๋ยวไกด์คิมนะคะ จะพาไปชมความสวยงาม และความอุดมสมบูรณ์ที่เต็มไปด้วย ควายน้ำค่ะ และก็นกนะคะ ไปกันเลย
เมื่อเราขับรถขึ้นมาบนสะพานเอกชัย ก็จะพบกับป้ายบอกชื่อพันธุ์นกต่างๆ ที่มีมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบหก ชนิด นกน้ำมีด้วยกันหลายวงค่ะ แต่ละวงเนี่ยก็จะมีรูปร่างแล้วก็ลักษณะที่แตกต่างกันออกไป เช่น นกกระยาง นกเป็ดน้ำ นกอัญชัน นกพริก นกกาน้ำ นกตีนเทียน และนกชนิดอื่นๆ อีกมากมายค่ะ บ้านแฝดสะพานเอกชัย ก่อนหน้านี้เคยเป็นของชาวบ้านแถวนั้นมาก่อน จนมีการสร้างสะพานเกิดขึ้น และเกิดการอนุรักษ์ไว้ให้นักท่องเที่ยวได้มาเยี่ยมชม เป็นที่ระลึกว่าวิถีชาวบ้านได้ใช้ชีวิตกันจริงๆ และยังเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยว ใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องลงมาแวะถ่ายรูปกับบ้านแฝดหลังนี้ค่ะ
Stop playing with a boss like that. I don't react well when you talk like that. Put the money on the phone, then call right back. I don't really wanna do the small talk like that, yeah. Stop playing with a boss like that. I don't react well when you talk like that. Put the money on the phone, then call right back. I don't really wanna do the small talk like that, yeah.
และสถานที่ที่เราจะเดินทางกันต่อนะคะ นั่นก็คืออุทยานนกน้ำทะเลน้อย ซึ่งอยู่ห่างจากสะพานเอกชัยประมาณ เก้า นาทีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดเกี่ยวกับประวัติอุทยานนกน้ำทะเลน้อยค่ะ อุทยานนกน้ำทะเลน้อยนะคะ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ค่ะ เดิมนะคะได้มีประชามติหารือนะคะเอ่อคุณผ่องเล่งอี้นะคะ ได้เป็นหัวหน้าผู้จัดการฝ่ายสัตว์ป่าและก็พันไม้ค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะมีนกชุมค่ะ แล้วก็มีการมาทำร้ายหรือว่ามีการมาจับนกค่ะทำให้ระบบนิเวศทางชีวภาพอะค่ะ เสื่อมเสียท่านนะคะ ก็ได้ก่อตั้งเจ้าหน้าที่อุทยานแล้วก็ได้มาดูแลปกป้องนะคะ เพื่อให้อุทยานหรือว่าสภาวะความเป็นอยู่ของสิ่งธรรมชาติแล้วก็สัตว์ป่าเนี่ยนะคะ ไม่เสื่อมเสียเพื่อที่จะได้สืบต่อไปแล้วก็มีสถานที่ที่ท่องเที่ยวสวยๆด้วยค่ะ แล้วก็ทำให้สัตว์ป่าได้อยู่กันแบบร่มเย็นมีความสุขค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่อุทยานนกน้ำทะเลน้อยค่ะ ซึ่งเป็นธรณีทางวิทยาทะเลน้อย ที่นี่นะคะเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าค่ะ เนื่องจากที่นี่นะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ทางชีวภาพสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งความหลากหลายของชนิดนกน้ำ ทั้งนี้นะคะ พื้นที่บางส่วนของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อย ได้รับการขึ้นทะเบียนแรมชาร์ตแห่งแรกของประเทศไทยค่ะ อีกทั้งยังเป็นภูมิปัญญาการเลี้ยงควายปลักในระบบนิเวศอีกด้วยค่ะ
ค่ะ และเมื่อเราเข้ามาในเขตอุทยานนกน้ำทะเลน้อยแล้วนะคะเราก็จะเจอกับศูนย์บริการนักท่องเที่ยวค่ะ ที่จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยประจำอยู่คอยให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมา จุดท่องเที่ยวไฮไลท์นะคะ ที่สามารถล่องเรือไปชมได้ แล้วก็วิวัฒนาการของนกน้ำทะเลน้อยนั่นเองค่ะ ส่วนนักท่องเที่ยวคนใดนะคะ ที่เดินทางมาที่นี่นะคะ ก็ยังมีบริการสถานที่พักแรมให้นักท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ ส่วนอัตราและก็ค่าบริการของสถานที่พักแรมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ บริการรับจองบ้านพักสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า แปด เก้า หก หก แปด หรือสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้โดยการสแกนไลน์ตรงนี้ได้เลยค่ะ
กิจกรรมภายในอุทยานมีดังนี้ หนึ่ง ล่องเรือชมบัวแดง จุดเด่นของทะเลน้อยคือ ล่องเรือชมทะเลบัวแดง สีแดงสดบานสะพรั่งเต็มท้องน้ำในบริเวณที่มีบัวชนิดนี้ขึ้นอยู่ ถือเป็นอีกหนึ่งสีสันความงามคู่ทะเลน้อยที่อยู่คู่กัน สอง ชมการเลี้ยงควายน้ำ การเลี้ยงควายน้ำ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาการเลี้ยงควายปักที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติ ให้เป็นพื้นที่มรดกโลกทางการเกษตรแห่งแรกของประเทศไทย สาม สะพานไม้รอบที่ทำการเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อย สิ่งที่น่าสนใจตามทางเดินเท้าในบริเวณที่ทำการมีดังนี้ นกอีโก้ง นกพลิก นกอีล้ำ นกยางควาย จอกหูหนู บัวสาย ปลากระดี่ ปลาช่อน
และในเรื่องของฝากจากทะเลน้อย คงจะหนีไม่พ้นผลิตภัณฑ์จากต้นกระจูด ที่เกิดจากฝีมือและความวิริยะอุตสาหะของแม่บ้านชาวทะเลน้อย ไม่ว่าจะเป็นเสื่อ หมวก แผ่นรองจาน แผ่นรองแก้ว กระเป๋า และของฝากที่ขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งของทะเลน้อย นั่นก็คือปลาดุกร้าที่อร่อยแบบสุดจะบรรยาย ต้นตำรับของปลาดุกร้าของแท้ต้องที่ทะเลน้อยเท่านั้นค่ะ
It's always a good time.
พี่จ๋าพาขยะกลับไปด้วยนะคะ
มีลูกมันอีกเขาบอก